สวัสดีครับ ผมนายไพรวัลย์ ใยพันธ์ครับ เกษตรกรปลูกหอมจากบ้านแข ตำบลฟ้าฮวน อำเภอค้อวัง จังหวัดยโสธรครับ ปลูกหอม มา ตั้งแต่รู้จักเกิดได้ใหญ่มาก็ปลูกหอมจั่งซี้แหละครับ อาชีพหลัก หลังจากการทำนาแล้วก็ปลูกหอม เดี๋ยวนี้ก็ อายุก็ 40 ปลายแล้วล่ะครับก็เริ่มปลูกก็ปลูกมาเรื่อยๆแหละครับเป็นอาชีพประจำของเรา รู้จักนูตร้าแพลนท์ได้ เพราะว่าไปซื้อของอยู่ร้านแสงไพบูลย์เพิ่น ไปพ้อเซลส์เพิ่นขายเพิ่นเลยแนะนำให้รู้จัก ก็เลยซื้อมาฉีดในชุดเร่งต้นเร่งใบเร่งราก ฉีดแล้ว รู้สึกว่ามันได้ผลดี รากเดินดียอดแตกใบใหญ่ใบหนา ก็ประทับใจในส่วนหนึ่งนะครับก็เลยลองชุดที่สองเบิ่ง เลยไปลองซื้อมาชุดขยายข้อมาลองเบิ่ง ก็ ข้อใหญ่ใบเขียวเข้มขึ้น ก็ประทับใจอีกเลยไปซื้อชุดลงหัวมาใส่แล้วหัวใหญ่สีแดงสีเข้มหัวแน่นหัวแก่นดีครับประทับใจอยู่ครับพอใจในส่วนหนึ่งอยู่ ดีใจครับที่รู้จักนูตร้าแพลนท์ครับ ใช้แล้วได้ผลดีหลายครับ ฝากถึงพี่น้องเกษตรกรชาวหอมแดงเนาะครับเนาะ ลองเปิดใจใส่นูตร้าแพลนท์เบิ่งจักปีหนึ่ง แล้วพี่น้องจะติดใจคือจั่งผมเคยติดใจมาแล้วในความรู้สึกของผมส่วนตัวบอกว่าเยี่ยมจริงๆครับ